ครับสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้แอดมินจะมา CHANGOK DIY นะครับ CHANGOK TOUR ONLINE CHANGOK DIY ก็คือท่านที่เป็นสายแคมปิ้งหรือ อาใช้ เครื่อง ทุ่นแรงหรือเครื่องประหยัดไฟตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ราคาค่อนข้างถูกด้วยนะครับ สามร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าบาท ซึ่งตัวนี้มันก็จะมี ปุ่มปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีชาร์จที่เป็น Type C ชาร์จด้วย แล้วก็ Output สามารถที่จะเป็นชาร์จ power bank ได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิด ประมาณนี้นะครับ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรการใช้งานนะครับ ชาร์จแบตอย่างเดียวอะไรอย่างดี ใช้แป๊บเดียว สิบ นาที ยี่สิบ นาทีแบตหมด นะครับ ก็ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า แบตเตอรี่มันเสื่อม ซึ่งเขาใช้แบตเตอรี่ตัวค่อนข้างที่จะราคาถูกก็ตามราคานะครับ แต่ว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆนะสำหรับ โซลาร์เซลล์ตัวแบบปิกนิกตัวนี้ หรือตัวใช้อรรถประโยชน์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมอย่างแพร่หลายนะครับ บอร์ดตัวข้างหน้าตัว แอล อี ดี เนี่ย บางทีก็จะเป็นแบบเดียวแบบเดียวทั้งโคม บางทีก็จะเป็นแบบ อ่าเป็นช่องๆ เป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความนิยมความชอบแต่ให้รู้ว่าเหมือนกันหมดนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้งานนะครับ อาจจะต้องชาร์จทั้งวันนะไปชาร์จโซลาร์เซลล์ทั้งวันเนี่ยก็แป๊บเดียวหมด หรือว่าท่านจะชาร์จผ่าน Type C ก็ได้นะครับปุ่มปิดเปิดตัวนี้เราเวลาชาร์จเนี่ยมันจะวิ่ง ประมาณนี้นะฮะก็คือเปิดแป๊บเดียวหมด เปิดแป๊บเดียวหมดถ้าท่านนะครับ ว่างหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะอัปเกรดแบตเตอรี่ให้มันดีขึ้นนะ ตัวนี้มันจะถูกมากเลยแบตเตอรี่เบาๆนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ตัวที่จะใช้นะฮะก็จะเป็นตัว ตัวนี้นะครับ เนี่ยอ่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์สามจุดเจ็ดโวลต์นะครับ ประมาณนี้ตัวเดิมของเขาเนี่ยมัน อ่า เบามาก แต่ถ้าเราซื้ออัปเกรดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่หนักและแอมป์จะสูงกว่านะครับ ตัวเดิมมัน กี่มิลลิแอมป์เดี๋ยวแอดจะพาทุกท่านเปิดให้ดู ซึ่งวัดแล้วมันก็ไม่ถึงตามที่เขาเขียนแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามันอ่า ห้าพัน มิลลิแอมป์ขนาดนั้นมันจะต้องหนักมาก มันไม่เหมือนตัวที่เราซื้อใหม่เนี่ยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ควรจะมี บี เอ็ม เอส ด้วยก็คือตัว balance ไฟตัวชาร์จตัวตัดนะครับ ประมาณนี้อ่าตัวนี้ก็สองร้อยกว่าบาท นะครับ ประมาณนี้ก็นี่คือรถมีคงมีโค้ดแล้วนะครับ ถ้าไม่มีรถก็จะแพงกว่านี้นะฮะก็ซื้อให้ให้มันมีคุณภาพหน่อยแล้วมันจะอยู่กับเราได้นาน มาดูมาดูวิธีแกะครับ วิธีแกะตัวนี้ผมแกะออกมาให้ดูแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้มันจะมีตัวล็อกนะครับ อันนี้ ไอ พี หกหก แค่ฝุ่นละอองนะครับ ประมาณหนึ่ง นะครับอ่าฝนก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ว่า กันน้ำได้แบบกลางแจ้งเลยนะครับ ได้นิดๆหน่อยๆ วิธีการแกะนะครับ มันจะมีตัวฝั่งหนึ่งที่เป็นรูนะครับ มันจะอยู่ด้านหลัง ตัวล็อกอยู่ด้านหลัง ตัวหนึ่งไม่มีรูนะครับ จะสังเกต อ่า ตัวล็อกมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ดันง่ายเลยครับ ง้างยังไงก็ได้ให้มันดันออกไปนะครับ มันก็จะปรึ๊บออกมานะครับ ประมาณนี้ ดันออกได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ มันก็จะออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อท่านจะดันฝั่งไหนก็ได้นะครับ ระวังไขควงแฉกกระเด็นโดนมือด้วยนี่ฮะ อันนี้โดนขาตั้งกล้องเลย ประมาณนี้ครับ ก็จะหลุดออกมา คราวนี้ อ่า เวลาจะเอาออกนะครับ ไม่ต้องแงะ ไม่ต้องอะไร คว่ำลงมานะครับ อ่า อันนี้ นี่นะครับ นี่ ระวังกระจกแตกนะ กระจกที่เป็นหน้าแปลนนะครับ นี่ก็จะออกมาละ ประมาณนี้นะครับ ท่านก็จะเห็น อ่า หน้าปัดและนี่นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวกระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคมนะครับ โคมสะท้อนแสงนี่เป็นกระจก ประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะมันมีนะฮะอุปกรณ์ เดี๋ยวจะให้ดู ก็จะมีใช้ไขควงนะครับ ตัวเล็กหน่อยนะครับ ต้องใช้ตัวเล็ก ขันออกจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ ประมาณนี้ อ่า ขันออกได้เลยนะครับ เห็นว่าผมขันออกไว้บางตัวแล้วนะครับ อ่า โอเค แล้วก็จะเอาหน้าแป้นของ แอล อี ดี ออกนะครับ แอล อี ดี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า บวกอยู่นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นหน้าแป้นที่เหลือตัวนี้ก็จะเป็น อ่า แท็บที่ใส่แป้นของโซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะชาร์จตัวนี้นะ ก็จะมี อ่า เกลียวปล่อยล็อกไว้อีกนะครับ สองตัว ซึ่งถ้าท่านไม่มีกาวร้อนนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้กาวร้อนยิงให้มันแน่นก็ได้ เพราะว่ามันมีไอ้ตัวเนี่ย ตัวเนี้ยรัดอยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวขอบพลาสติกรัดอยู่แล้ว ก็เป็นไขควงแฉกขันออกมานะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ก็จะเห็น หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่ามันน้ำหนักเบามาก ซึ่งเอาจริงๆแล้วไม่ถึงนะครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นสี่ก้อนนะครับ หกพัน มิลลิแอมป์ ตอนแรกผมบอก ห้าพัน นะครับ เป็น หกพัน ก็คือก็จะเท่ากับตัวใหม่ที่ซื้อ แต่ว่าน้ำหนักแตกต่างกันมากนะครับ ประมาณนี้ อ่า เวลาเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากว่าเขาใส่ อ่ากาวร้อนไว้นะครับ ก็แนะนำให้ตัดแล้วก็ต่อทีละเส้นเอานะครับ อย่าไปตัดพร้อมกันเดี๋ยวไฟช็อต เพราะเป็นไฟ ดี ซี มันจะช็อตค่อนกันค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณนี้ก็ให้ตัดแล้วต่อทีละขั้ว จะต่อแบบเทปพันสายไฟหรืออะไรยังไงก็ได้ เพราะมันเป็นแค่ ไอ พี หกหก นะครับ นี่นะครับ ตัวที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ นี่เป็นถุงประมาณนี้น้ำหนัก ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตัดใส่เพราะว่าอันนี้มันเป็นซ็อกเก็ตแบบ เล็กๆนะครับ จริงๆเขาน่าจะทำมาแบบนี้เนาะ แต่ว่าด้วยความว่าเขาแบบ นี่นะครับ ซีลกันน้ำมานะครับ ประมาณนี้ พอซีลกันน้ำมาเนี่ยมันก็จะแกะลำบากละนะครับ และตัวเดิมนี่ก็ใส่กาวร้อนมาด้วยต้องงัดออกนะครับ ตัดทิ้งงัดออกเลย อันนี้เอาออกค่อนข้างยากทีเดียว ต้องใช้ไขควงตัวใหญ่เลยนะครับ ง้างออก แล้วก็แบตเตอรี่ตัวตัวเก่านี้นำให้ทิ้งเลย เพราะมันมันบางนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเบา นี่นะครับ เจอกาวร้อนเข้าไปนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ หกพัน มิลลิแอมป์ไม่น่าถึงนะ นะครับ แล้วก็ตัดต่อเลย แล้วมีอ่า บี เอ็ม เอส ในตัวนะครับ ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่ามีด้วยหรือเปล่า อ่า นะครับ ประมาณนี้ ที่ได้ดูเบื้องต้นเนี้ยไม่ไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส น่าจะมีอยู่ในบอร์ดหลักนะ นะครับ ในตัวแบตเตอรี่นี่ไม่มีนะ นี่นะครับ ต่อตรงไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับ อ่า อันนี้ก็บวก อันนี้ก็ลบนะครับ ประมาณนี้ อันนี้นะครับ บวกกับบวก ลบกับลบนะครับ ท่านจะบัตรรีหรือว่าจะต่อแบบมัดธรรมดาแบบแอดก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมใช้ เอาอยากท่ออ่อนนะครับ ในการทำให้มันแน่น ท่านจะใช้เทปพันสายไฟก็ได้นะครับ ไอ พี หกหก ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แค่นี้จบแล้วก็ยึดได้เลยครับ พอได้แล้วก็ลองเปิดไฟดูครับ นี่สว่างแล้วนะครับ อืม อ่า สว่างแล้ว ไม่ใช่ว่าต่อแล้วมันไม่ติดนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็ล็อกแบตเตอรี่ได้เลย ท่านจะใช้กาวร้อนยิง หรือว่าจะใช้แค่ตัวนี้ล็อกก็พอ ผมใช้แค่ตัวนี้ล็อกนะครับ ประมาณนี้ฮะ ครับ ขันล็อกน็อตให้เรียบร้อยครับ อ่า เรียบร้อย เอาให้แค่พอพอ ไอ พี หกหก ไม่ต้องซีเรียสครับ กันได้แต่ฝุ่น ถ้าหกเจ็ดก็กันน้ำได้บ้างนะ ครับ หลังจากนั้นก็เอาแป้นนะครับ แอล อี ดี มาใส่ นะครับ แล้วก็ขันเก็บงานให้เรียบร้อยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ ขันนะครับ แผง แอล อี ดี ให้แน่นนะครับ แล้วต่อไปก็เอาโคมลงนะครับ โคมมันก็จะตรงช่องพอดีกับหัวกับหางกับหน้ากับหลังได้หมด เพราะมันไงมันลงล็อก แอล อี ดี อยู่แล้ว แล้วที่เหลือก็ทำความสะอาดนะครับ ไอตัวแผ่นกระจกเนี่ยนะครับ นี่ตัวรองเท้าแอดไปแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ล็อกนะครับ สี่ด้านครับ ไอ พี หกหก ทำง่ายครับ ถ้า หกเจ็ด หกแปด แล้วโอ้โหยาก ให้มันให้เหมือนเดิมนี่ยากมากครับ เพราะว่า โอกาสที่จะไม่ให้น้ำเข้านี่ไอแบบยากมาก อันนี้มัน ไอ พี หกหก นี่มันราคาถูกๆทั่วไปครับ สบายๆ มันไม่มีซีลอะไรเลยขอบนะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้แล้วก็ล็อกนะครับ ไอตัวที่มีจุดตรงนี้ให้มันอยู่ข้างหลังนะครับ จับกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ นะ ประมาณนี้กดเข้าไปสี่มุมครับ นะครับ ให้ตัวไอ้ตัวรูๆเนี่ยนะครับ อยู่ข้างหลัง กดเข้าไปเลยนะฮะ ก็จะล็อกละแค่นี้ครับสำหรับตัว อ่า ไอ พี หกหก นะครับ ก็จะได้เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ก็ลองเปิดดูนี่นะครับ เป็นเป็นรุ่นที่ดีครับ สว่างมากก็ ท่านจะ ชาร์จแบบ Type C ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้ แล้วก็มันก็จะทนนาน โอเค น่าจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย